อย่างหนึ่งอ่ะเกิดมาปีนี้ปีที่30แล้วอ่ะขอได้ไหม
ขออะไรคะ
ฟุตบาทดีๆให้กูหน่อยได้ไหม เอาจริงนะทุกวันนี้ไปไหนมาไหนอ่ะนั่งรถเมล์บ้างไม่เคยเห็นคนพิการออกมาเลยนะเว้ยกูรู้สึกว่าประเทศนี้ไม่มีคนพิการหรออะไรเงี้ย มึงกูอยากถามถ้ากูเป็นคนพิการขี่วีลแชร์ ก็กูมาจากตรงนู้น นู่นเดี๋ยวโอ้โหมืดจัด
โอ้มืดจัดเลย
อ่ะมึงเข็นมาปุ๊บ
พร้อมพร้อม
กระโดดวีลแชร์
มาริโอ
หรือถ้าคนตาบอดเดินไอเนี่ยมา มันก็สุดตรงนี้เลยอ่ะมึง เดินถ่ายเป็นซิมอ่ะ
ไปมึง
ขี่วีลแชร์
ไปจำลองสถานการณ์
เทคตัวไม่